เอาละสวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันที่เกม Roblox ใน map ของ A One Piece Game เช่นเคยและตอนนี้เราก็อยู่ที่เกาะใหม่ เป็นเกาะที่เราสามารถข้ามไปยังเกาะที่สองไม่ใช่สิโลกที่สองได้ ซึ่งเราจะต้องมาคุยกับนี่ไอ้หนุ่มหนวดถือพัดคนนี้ โอ้ถือพัดอย่างเท่แถมมีหนวดด้วย หวัดดีเพื่อนเอาเรามาคุยกันเลยฉันต้องการที่จะไปยังโลกใหม่นะ แต่คุณต้อง อะไรเนี่ย5,000 star and defense อ๋อน่าจะต้องผ่านเกาะรอก่อนนะ ต้องผ่านไอ้ dungeon รอก่อนไหม เอาเป็นว่าผมจะไปฝั่งนู้นละกัน ไปยังเกาะ ที่ สุ่มผลปีศาจเสียก่อน ออกมาเจ้าเรือนี่ เรือมันชอบบั๊กอ่ะมันไม่ยอมออกมา กดใหม่สิ บายแล้วก็ออกมาโอเค มันต้องให้เรากระโดดออกมาก่อน มันถึงจะยอมให้เรา เอาเรือออกมา โอเคไปยังเกาะรอเราจะต้องผ่าน dungeon ก่อน ต้องใช่แหละ <laughs> ผมลองมาแล้วเมื่อกี้ อัดแล้วเมื่อกี้ผ่าน dungeon รอไม่สำเร็จ ผลโมจิเหมือนจะไม่ไหวอะ <laughs> ต้องเปลี่ยนเป็นผลฟีนิกซ์คืน ว่าผมจะเปลี่ยนเป็นผลฟีนิกซ์ซะก่อน มาดูด้วยว่าวิธีการเปลี่ยนผลปีศาจ ก็คือเราจะต้อง มาคุยกับคนนี้นี่ เรากดเข้าไปเลย แล้วก็กด yes เข้าไป หลังจากนั้นกดคำว่า remove นี่ผลปีศาจ แล้วก็กด yes เข้าไปเราจะต้องเสีย5 ล้านเบรี เพื่อที่จะลบผลปีศาจออกไป แล้วก็เลือกผลปีศาจที่ต้องการ ผมจะเอาผล Phoenix ผล Phoenix ผมอยู่ไหนนะ เนี่ย เพิ่งสุ่มได้มาเลย สุ่มเมื่อกี้เลย ก่อนที่จะมาทำคลิปกินเข้าไป อร่อยมากอ้าวแล้วถ้าเกิดก่อนนี้ ลืมกดสปาว บ้าเอ้ย กลับไปใหม่อีกที ดันลืมทั้งนั้น เคลียร์แล้วก็ ซื้อใหม่แล้วก็สปาวไม่ได้เห็นไหม มันเป็นอะไรไม่รู้ มันไม่ยอมให้เรา spawn เรือออกมา โอ๊ยโอ๊ยเจ็บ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 เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย ปั๊บโอเค เอาเราจะ spawn เรือทำไมในเมื่อเราบินได้ <laughs> ลืมมาดิ โถ่เอ้ย โอเคไม่เป็นไรไหนก็เอาเรือมาฮะ ขับเรือ คลิปนี้ก็น่าจะนานหน่อย <laughs> มัวแต่เล่นอยู่ ไป หารอกัน มาแล้วก็ไปที่ dungeon ของรอ เราจะลงคนเดียวนะ ไปรอ 3 2 1 go to โอเคเรียบร้อย รอนิดหน่อย ได้ไหมเนี่ย โอเคมาละ Boy Boss Studio เขาบอกว่าทำโดย Boss Studio ก็คือผู้สร้างนั่นเอง เนี่ยเขาเขียนโลโก้ไว้ มาถึงแล้ว เอาละบัฟเข้าไป จะได้ไม่ตาย แล้วก็ Phoenix เป็น full form เลยแล้วกัน ผมก็ลืมค่อนข้างที่จะลืมแล้วว่ามันมีอะไรบ้าง skill F อุ้ยไม่ใช่ดิอันนี้มัน skill ครึ่งล่าง โอเค skill Q ใช้ skill Q ในการโจมตี เปลี่ยนเป็นเต็มร่างเลยแล้วกัน นะ ผล Phoenix นี่เคลียร์ดันง่ายมาก เราได้ทั้งเลือดแล้วก็ได้ skill บินด้วยไง เราบินอยู่ข้างบนแล้วก็โจมตีมัน มา โจมตี โอเค skill โจมตี skill R น่าจะ heal ไหม ใช่ heal skill โจมตีจะมีแค่ Q กับ E ผมไม่ได้ใช้นานแล้วผม เปลี่ยนไปใช้ไอ้ skill ผลอื่นมันก็เลย จำ skill ไม่ได้ มาอีกเร็วๆรีบ รีบ ไม่นึกว่าจะได้มาลง dungeon ให้ดูด้วย ตอนนี้ stat ผมอ๋อดูไม่ได้ ใน dungeon มันไม่ให้ดูเลย หายยัง โอเค มาทางไหนอีก ตอนนี้ wave 7ละ ยิงมาอีก ปัง ตายเรียบ ผมจำไม่ได้ว่า skill ของ Phoenix มัน damage เท่าไหร่ แต่ก็ขี้เกียจลงไปดูนะ <laughs> ถ้ามันตายก็โอเคละ อันนี้ไม่ตาย อ๋อ skill นี้ 9,000 skill อันนี้น่าจะ10,000มั้ง skill Q ถ้าเป็นของ ผลโมจินี่ 70,000บอกเลยว่า 70,000 ดอกเดียวอ่ะ 70,000 ไอ้ผลลูกตุ้มมันอ่ะ แต่มันแรงอยู่แต่มันค่อนข้างที่จะ ใช้ยากในการลง dungeon แถม skill นั้นมันมี รู้สึกมันจะมี safe zone ด้วย เราใช้ผล Phoenix แล้วแต่ <laughs> เราพูดถึงผลโมจิทำไม มีเรือด้วยฮะ นั่นไง เรือ นี่ได้เป็นเกาะ ของทหารเรือ เรามาบุกเกาะทหารเรือ ผลของลูฟี่ผลยางยืดผมก็ยังไม่ได้เลย ผมสุ่มไม่เคยได้เลย ผมสุ่มได้ผล แสงผลเวนอมสุ่มได้ผลเดียวอ่ะ ผลแก๊สยังไม่เคยได้ ต่อไปน่าจะรีวิวผลเวนอมดีไหม <laughs> ตาย นึกว่าดอกเดียวตายนะเมื่อกี้ เว็บเท่าไหร่แล้ว14นะ ยิงแล้วก็ปั่น น่าจะตาย อุ้ย หมดฟอร์ม มา ยิง บุมบรัมซับเบ อี โอเค ถ้าเราครึ่งล่างเนี่ยเราจะสามารถอันนี้ได้ไหม เราสามารถใช้ ขาไฟได้ไหม ผมลองเปลี่ยนเป็นครึ่งล่างสิ ได้ไหม ครึ่งล่างไม่ได้ ก็แสดงว่ามีค่าเท่ากัน โอ้แต่อันนี้ค่อยฮะ เปลี่ยนเป็นร่างเต็มเนื้อ นะ มา ไอ้โน่ ไม่พี่ค้าซะดีๆ <laughs> ยืน จริงๆถ้าเล่น safe safe ก็น่าจะได้นะยืนอยู่ข้างบนแล้วก็ใช้ skill ระยะไกลในการโจมตีมันเนี่ยยืนแถวเนี้ย ถ้าเกิดใช้ผลใน อย่างอื่นอะ แต่มันช้าไง กว่าจะรอมันเดินมาถึงเนี้ย เกลียดรอมัน ตัวที่น่ากลัวที่สุดก็คือตัวมือปืน มันยิงเจ็บมากเลย ตายได้ง่ายๆเลย โอ้โหตายยากอยู่นะตายยากอยู่นะ ค่อนข้างยากอยู่นะ เรามี skill heal ไม่ต้องกลัว heal ไว เจ็บอยู่แต่ heal ไวอะนะ มารอ skill มาดิมาจูแลนเหรอ มนุษย์พิษใช่ไหม แกคือมนุษย์พิษ ไอ้ขี้แตก มานี่ โอ้โห มันโจมตีเราใช่ไหม40,000หรือเราโจมตีมัน <laughs> แต่มันแรงเออโอ้จะตายจะตายลืมดูเลือด บวกเกินไม่ดูเลือด ตายแล้วที ถ้าตายมานี่เรื่องยุ่งเลยเนี่ย ดีแล้วมีฮิวไว นี่แหละผล Phoenix ดีเงี้ย มีฮิวไว ทันใจอุ้ยมือปืนมามือปืนมา มือปืนเหรอ ไหนมาอีก อยู่ตรงไหนจ๊ะ ทำไมมันไม่มีเสียงเนี่ยมันบั๊กหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เพิ่งสังเกตนะเนี่ย ทำไมมันไม่มีเสียง เฮ้ยเดี๋ยวผมดูก่อน เสียงหายไปไหนอะ วอลลุ่ม อ๋อมาแล้วมาแล้ว ผมเปิดเสียงค่อยเกินไป มือปืนเหรอ มือปืนเหรอ ว่าอยู่เสียงหายไปไหน งง เดี๋ยวเปิดเพิ่มอีกก่อน โอ้ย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 โดนยิงโดนยิง ยิงไกลจังเลย มัน ยิงไกลจังเลย เจ็บนะเจ็บนะ รู้ไหมว่าเจ็บขอฆ่าตัวเดียวก่อน รอ skill รีก่อน ตอนนี้ก็บินรอ ยิงเจ็บอ่ะไอ้พวกเนี้ย ใช้ Q แล้วก็บินเข้าไปแล้วก็ใช้ E มาอีก ยิง โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันยิงเราอ่ะเรายิงมันไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอ้า Q ใช้ไม่ติด อะไรครับเนี่ย Q ใช้ไม่ติดจริง โอ้ยโอ้ยเจ็บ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  เอาเวียนละ เอา skill ใช้ไม่ติด โอ้ย เอา ทำไมมันใช้ไม่ติดเนี่ยยอมตาย <laughs> มันบั๊กอ่ะ อะไรอ่ะทำไมใช้ไม่ได้ งงเลย ถึงกับงงเลยทีเดียว มันกดไม่ติดจริงนะเมื่อกี้ ดอกนี้ติดไหม หรือมันบั๊กเพราะว่าผม ไปกดไอ้เปลี่ยนเสียง ได้แล้วเนี่ย ไปกดไอ้เพิ่มเสียงอ่ะ โหเจ็บ อย่างแรงอ่ะ หนีก่อน ตั้งตัวก่อนให้ตั้งตัวก่อนเถอะ โหเจ็บอ่ะยิงเจ็บมากเลย บินก่อน มันยิงเจ็บจังเลย ยิงเจ็บจังเลย แล้วตอนนี้ stat ของเราสามารถเพิ่มได้มากกว่า 2,100 แล้ว ได้แล้ว ผมไปค้นพบตอนที่ เลือดผมมันดันเพิ่มมาดิ <laughs> แล้วทั้งที่มันไม่ควรจะเพิ่มอ่ะ ก็แสดงว่ามันสามารถ อัพได้เกินนี่ไงเพิ่มต่อหน้าต่อตาเห็นไหม เพิ่งพูดเลยเมื่อกี้ เลือดเพิ่ม โอ้เจ็บ เจ็บอยู่เจ็บอยู่ไอ้พวก มือปืนอ่ะ ถ้าผ่านเว็บ25ไปได้น่าจะไม่มีมือปืนละ เราก็น่าจะสบาย โอเคผ่านไปได้เรียบร้อย ตอนนี้ก็ชิวๆมีแต่นักดาบ ถ้าโดนมือปืนยิงอ่ะ แทบร้องไห้ <laughs> เจ็บ ยิงแรงอ่ะ ตาย 250,000 ไปดิ โอ้เซ็งเลยเมื่อกี้ต้องยอมตายอ่ะ เพื่อที่จะให้มันไม่บัก ฆ่าไปเลย แต่เรื่องนี้ก็สอนให้เรารู้ว่า เราไม่ควรที่จะปรับเสียงตอนที่เรากำลังลงดัน <laughs> ไม่งั้นบัก กด skill ไม่ติด นะ หมออีก จริงๆผมก็เคยผ่านนะทำไมมันต้องให้เราโอ๊ยถึงด่านรอเหรอ เดี๋ยวฮิวก่อนฮิวก่อน โอ้30แล้ว โอเคยิง ดีนะ skill นี้ไม่มีระยะ เดี๋ยวรอตัวเดียว มาชิวๆ ผมตี 15,000 เหรอ มาอุ้ย 17,000 อยู่ พอมีโดมแล้ว มา ชิวๆโอ้เจ็บเจ็บอยู่เจ็บอยู่ แต่ฮิวไวอะนะ แต่พี่นะฮิวไวโอเคเรียบร้อย จบ wave Teleport comeback รอสักครู่ มาหรือยัง โอเค มาเรียบร้อย อ๋อ พอเราผ่านดันรอปุ๊บเราก็จะมาโผล่นี่เลย เอ้า ยังไม่กด set spawn เลย พวกเวรเนี่ยมันเป็นอะไรของมันเนี่ยแล้วทำไมมันโจมตีอะไรอยู่แถวนี้ มันทำบ้าอะไรของมันเนี่ยฮะ แล้วทำไม <laughs> ผมทำอะไรไม่ได้เนี่ย นี่พวกเกรียนอะนะไปดูกัน ว่ามีอะไรบ้าง โลกใหม่ โอเคนี่คือเกาะเริ่มต้น นี่พวกเกรียนอยู่เนี่ย เราน่าจะไม่สามารถที่จะ เข้าอันนี้ได้ เรียกว่าอะไร เข้ามาได้โดยที่คุยเฉยๆ เมื่อกี้ผมวาร์ปเข้ามาเลยพอผมฆ่ามันเสร็จ อ๋อนี่ไงจะมีเกาะนี่แล้วก็มี Phoenix เต็มเลย <laughs> ไอ้ Phoenix เยอะจังเลย เฮ้ยมีแต่คนมีผล Phoenix อ๋อ มีคนนั้นโอ้คนเต็มเลย คนเยอะมากเซิร์ฟนี้ ดูดิ เนี่ย เต็มอยู่ โอ้โหเกือบตายเนี่ย <laughs> เลือดเหลือศูนย์ทำไมไม่ตายอ่ะ <laughs> อะไรครับเนี่ย <laughs> มันอะไรเนี่ยทำไมมันวุ่นวายอย่างเลยเกาะเนี้ย เฮ้ยผมเลือดเหลือศูนย์อ่ะดูดิแต่ผมไม่ตายอ่ะ <laughs> ไม่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ยมีแต่คนแบบ พลังมันโหดอ่ะ เลือด100,000นะเนี่ยตายเลย โอ้ แต่ยังไม่ตายโกงความตาย กำลังโกงความตาย ได้ไหมเนี่ยกดได้ไหม โอเค set spawn ตัวนี้ก่อน โอ้โหนี่ อันนี้ก็เป็นเกาะ โอเค อันนี้คนเหรอ ใช่ไหมผมว่าคนแหละเนี่ย โหเลือดผมน่ะมันน่าจะบั๊กอ่ะ โอ้โหมันทำอะไรกันอ่ะ ดูดิ ทำอะไรกันไม่รู้ skill ผมก็ใช้ไม่ได้นะ คือฆ่าหน่อยฆ่าหน่อยเพื่อน อ๋อเป็นเกาะอย่างนี้นี่เอง ฆ่าผมก็ไม่ตายอ่ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่ฉันกลายเป็นอมตะไปแล้วงั้นเหรออ๋อมีอันนี้ด้วยนี่ไง ที่นั่ง ตอนนี้ผมไม่ตายอ่ะผมต้องทำไงเนี่ยแล้วคนเยอะมาก โอ้โห อันนั้นเป็นประตูมารินฟอร์ดใช่ไหม ประตูทะเลอ่ะ โหวุ่นวายมาก ใครที่ stat ยังไม่โหดผมไม่แนะนำให้เข้ามานะ <laughs> มันโหดกันไปดูดิ คนอย่างเยอะ ผมอยากรู้ว่าถ้าสมมุติว่า เราออกจากที่นี่ เฮ้ยเราออกไม่ได้เนี่ย เอาเรา set spawn ไปเมื่อกี้เอาแล้วเราออกไง เออจริงด้วย เราออกไง อันนี้อะไร อันนี้อะไรเอ่ย เฮ้ย มีโปเกมอนด้วย อ๋อ quest <laughs> โปเกมอน มันบอกให้เราตกปลา แล้วไอ้นี่มันก็โจมตีเราจังเลยเป็นอะไรของมันเนี่ย โอ้โห มัน บั๊กเนี่ย เลือดผมขึ้นอยู่ มีเลือดอยู่ แต่ตอนนี้มันบั๊ก โอเค มันแบบวุ่นวายมากเลย มีแต่คนโจมตีกัน ผมโจมตีบ้าง อะไรไม่รู้อะ แล้วนี่อะไร อันนี้ไม่น่าจะใช่คนมั้งเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นมอน อ๋อ โอเค มีมอนให้ฟาร์มด้วย โอ้ เจ็บอ่ะ เจ็บอ่ะ <laughs> มันวุ่นวายจังเลย ไหนผมอยากเห็นเจ้าทะเลก่อนที่จะจบคลิป ตรงไหนเอ่ย นี่ผู้ล่องเรือเหรอ นั้นเกาะเกิด ไม่เห็นมีเลยเจ้าทะเล โอเคครับผม สำหรับการรีวิวมายังเกาะใหม่ ก็ต้องจบกันแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ดูซิว่าผมจะมาทำอะไรต่อ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย